ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเป่าจนได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาเลขกับเข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่บ่ บ่เบิดบ่ถึง นี่นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง ครับชุดวิ่งเพิ่นแปดเก้าศูนย์ สองสามสี่พี่น้อง ศูนย์สี่เพิ่นบ่จับให้จับศูนย์สองศูนย์สามพี่น้อง เหลือศูนย์สี่ตัวเดียวออกซ้ำสี่ศูนย์ <laughs> มันออกเป่าออกเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะแปดแปด ครับเพิ่นบ่ได้ให้ออกเป่ามา อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ฝนก็สิตกพอฝนพี่น้องเอ้ย ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สองกับสามนะครับ ครับชุดวินเพิ่นพี่น้อง โอ้ชุดเต็มเพิ่น ครับหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์นะครับ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงฝนแล้วพี่น้องเด้อ ครับจับคู่พี่น้องสอง แปด สองเก้า สองศูนย์นะครับ สาม สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะครับ ครับปนิส่วนตัวเน้นในพี่น้อง ครับ ครับส่วนตัวกันพี่น้อง ครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ ไม่จะออกหนึ่งศูนย์นี่เสด็จพี่น้อง อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเสียงฝนนะพี่น้องเด้อฝนตก ครับแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายรบกวนแดดเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สามกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับชุดวิ่งเพิ่นกะหนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับสองแปดสองเก้าสองศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์ กันหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามันได้พี่น้องเด้อ ที่สำคัญก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม